กับข้าวเช้านี้ครับ ก็จะมี นึ่งข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวนึ่งปลากระพงใส่ผักรวมนะครับ แล้วก็ส้วมตันแอนนาว่านะครับ แล้วก็ผักต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ใบอีเลิศหรือใบชะพูนั่นแหละครับผม ผักกวางตุ้งนะครับ มะระขี้นกนะครับจะกินแก้มกับ ส้มตำนี่ครับ อันนั้นก็น้ำซุปนะครับน้ำซุปมี ใบหม่อนนะครับ น้ำซุปจากนึ่งปลานะครับข้างล่างผมก็เอาใบหม่อนใส่แล้วก็ตำกระเทียมพริกไทยใส่นะครับใส่ซีอิ๊วขาวนะครับซดแบบร้อนๆคล่องคอครับเช้านี้ครับ กับข้าวเช้านี้ก็จะประมาณนี้ครับ สุขภาพที่ดีนะครับทานอาหารสิ่งที่มีประโยชน์นะครับต่อสุขภาพในแต่ละวันขอบคุณครับที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ